คู่ที่ 3 ของรายการครับ นักชกฝ่ายแดงคือลมบนป.สำราญชัย นี่นะครับโฉมหน้าของลมบนครับ ส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงินพูนสวัสดิ์เล็ก บ้านฉัตรมณีสายสี่ ที่เห็นไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ นักชกฝ่ายน้ำเงิน วันนี้ทั้งคู่ชกกันในพิกัด 123 ปอนด์ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็กำลังไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ก็คือนักชกฝ่ายน้ำเงินพูนสวัสดิ์เล็ก สีเสื้อเดิมนั้นวอสิงห์เสน่ห์ครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มา ใช้สีเสื้อบ้านฉัตรมณีสายสี่ครับ
ก็รางวัลพิเศษเหมือนเดิมครับในก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนนาซินก็จะจ่ายรางวัลเงินสด 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 ครับเบนหน้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้นักสู้คู่เอกคนละ 2,000 เรารับไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้สมุนไพรใต้เกียงเอียงครับแก้ปวดเมื่อยมีทั้งชนิดรับประทานชนิดนวดครับมอบสร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งให้กับผู้ชนะ คุณอภิชัยอุดปาธรครับตัวแทนทีมสาครยุคใหม่ครับขึ้นมอบมาลัยให้แก่นักชกในคู่นี้และกรุงธนคอมเพล็กซ์ครับร่วมฉลองเทศกาลวันตรุษจีน5 กุมภาพันธ์นี้พบนักร้องสาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับในชุดแต่งกายประจำชาติจีนอันสวยงามพร้อมกับใช้บริการในส่วนคาราโอเกะ 1,000 บาทขึ้นไปรับบัตรส่วนลดฟรี200 บาทอย่าลืมครับร่วมฉลองตรุษจีนกันที่กรุงธนคอมเพล็กซ์สวรรค์บันเทิงครบวงจรมิติใหม่แห่งศตวรรษ 2000 ครับกองทุนศาสตร์แสงเดือนร่วมกับอุทยานภูหินร่องกล้าครับจัดคอนเสิร์ตซูซูพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ที่บ้านไม้แดงและพุธที่ 23 กุมภาพันธ์ที่บ้านดาวแดงบัตรราคา 29 บาทรายได้จากการจำหน่ายนั้นบัตร มอบสมทบทุนโครงการฟื้นตำนานสถานการณ์ต่อสู้ภูหินร่องกล้าสอบถามรายละเอียดที่ 9734493 ครับส่วนนภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติด สถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ตลกคาบาเร่กายกรรมคืนละ 5 รอบนักร้องหนุ่มสาวกว่า 200 ชีวิตคืนนี้พบกับสุนารีราชสีมาและเย็นจิตพรเทวีครับโชว์ทั้งสองสาขามีโชว์ไม่มีชาติโดยเฮียเบิ้มนะครับ วิลล่าคาเฟ่วันอาทิตย์ 23 พบกับแอดคาราบาว 25 ยอดรักสลักใจกับสินธานิยากร 29 พบกับพาเมล่าครับ และนึกถึงบะหมี่ต้องไทยสีบะหมี่เกี๊ยวเหนียวนุ่มสดสะอาดอร่อยจนลืมอิ่มครับไทยสีมีทุกซอยอร่อยทุกที่ครับ 9911853 โทรได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะสำหรับคู่ที่ 3 ของรายการนะคะ เป็นคู่น้ำหนักพิกัด 123 ปอนด์ค่ะ ฝ่ายแดงได้แก่ลมบนปอสำราญชัยนะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 122 ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงอุเทนบรรเทาพิษ เป็นคนอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปัจจุบันอายุ 18 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 56 ครั้ง ชนะ 50 ครั้ง แพ้ 6 ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะคะแนนเอกชัยเกียรติบุญเกิดที่เวทีลุมพินี ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณสำราญปัญญางามค่ะ ลมบนเป็นมวยประเภทฝีมือนะคะ อาวุธที่ถนัดคือเตะขวาค่ะสำหรับมุมน้ำเงินพูนสวัสดิ์เล็ก บ้านฉัตรมณีสาย 4 ค่ะ หรือวอสิงห์เสน่ห์นะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 124 ปอนด์ทำน้ำหนักลดลง 1 ปอนด์ชื่อจริงประกอบอุดมนาค่ะ เป็นคนอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ปัจจุบันอายุ 19 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 75 ครั้ง ชนะ 50 ครั้ง แพ้ 25 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนวัชระชัยแก้วสำริดที่เวทีราชดำเนินค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณวินัยสิงห์เสน่ห์ พูนสวัสดิ์เล็กนะคะ เป็นมวยประเภทไฟเตอร์ค่ะ อาวุธที่ถนัดคือหมัดเท้า เข่าศอก ครบค่ะ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะคะ ได้แก่กรรมการจีรศักดิ์แสงจำรัดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ดูนักชกฝ่ายแดง ขึ้นมาก็ได้เปรียบในเรื่องรูปร่างวันนี้ใหญ่ครับวันนี้ได้ใหญ่ มาดูถึง ปูมหลังแล้วก็การไปสัมภาษณ์ของทีมงานผู้บรรยายโดยนกแลประยุทธ์สายคำบอกว่า นักชกฝ่ายแดงลมบนป.สำราญชัย แม้ว่าชื่อชั้นเนี่ยจะเป็นรองแต่ก็จะใช้ความสดของร่างกายเนี่ย บทจนได้รับชัยชนะให้จงได้ในวันนี้ ส่วนพูนสวัสดิ์เล็ก บ้านฉัตรมณีสายสี่ ก็ เป็น นักชกที่สีเสื้อเดิมนั่นคือใช้วอสิงห์เสน่ห์ครับ บอกวันนี้จะ ชกออกตู้ให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมลีลาการชก แล้วก็จะใช้ความเก๋าสยบความสด แล้วก็จะบดเข้าป้ายให้จงได้ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกับแอดคาราบาว 25 มกราคมยอดรักสลักใจและสิรินทรานิยากร 29 แฮลรีเจนซี่พบกับ พาเมล่าครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ขอเชิญชมศึกมวยไทยต้านยาบ้าณสนามมวย โรงเรียนบ้าน คุ้มลองนะครับตำบลสมัยอำเภอสบปราดจังหวัดลำปาง วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ จัดโดยอิทธิรัตน์จันทรสุรินทร์นกแลผู้สายคำก็ฝากข่าวมา ยกแรกก็ดูชั้นดูเชิงกันครับ อ้าวหมดยกที่ 1 ครับ
ท่านชมการถ่ายทอดสดศึกเจ้ามวยไทยครับ ก่อนจะชมยกที่ 2 เรามีภาพช้าของยกที่ 1 ให้ชมกัน ระหว่างลมบนป.สบ้านชัยกับพูนสวัสดิ์เล็กบ้านชำนีสาย 4สมาคมภาพเชษบุรีครับโดยพลเอกสุรุจจุลานนท์ผู้บัญชาการบก ประธานที่ปรึกษาของนายกสมาคม ได้มีการจัดสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อหยกโดยนำหยกจากเมืองจีนมาจัดสร้างครับรายได้นั้นสมทบสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีครับบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารฐานไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็เรียนย้ำให้ทราบนะครับท่านผู้ชมครับว่า งานประจำปีปิดทองหลวงพ่อนินนั้น ก็ จะมีขึ้นในวันที่ 28 ถึง 30 มกราคมวัดปรีดารามหรือวัดยายส้มตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับก็ขอเชิญศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อไสวไปร่วมงานกันนะครับ กรรมการก็เห็นท่าไม่ดีบอกว่าชกกันสักทีหนึ่ง นะครับก็เลยจูงมือทั้งคู่มาเลยครับให้ชก กรรมการจิรศักดิ์แสงจำหลัด ต่อยขวาต่อยซ้าย เตะตัดล่วงลงไปเลยครับ ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินเป็น พูนสวัสดิ์เล็กครับ วันนี้ใช้สีเสื้อ บ้านฉัตรมณีสายสี่ครับ กำนันแสงเฉลียวนี่ขึ้นไปถอดมงคลเองเลยครับวันนี้ ลมบนเนี่ยวันนี้ใหญ่เหลือเกินครับวันนี้ได้ใหญ่ พูนสวัสดิ์เล็กเตะทั้งซ้ายทั้งขวาครับลมบนยังไม่โต้อะไร ยังดูชั้นเชิงกันอยู่ครับ พูนสวัสดิ์เล็กนั่นนะต่อยพยายามอยากจะใช้หมัดนะครับแต่ว่ายังไม่ใช้ ทำท่าทำทางจะเงื้อง่าราคาแพงอยู่ ตีเข่าขวาไป เตะตัดแล้วนะครับทางด้านของพูนสวัสดิ์เล็ก เตะขวาไปอีกทีหนึ่ง อ้าวโดนถีบทำลายจังหวะเลยเซไปเลยครับลมบน พูนสวัสดิ์เล็กต่อยซ้าย ต่อยขวาที่ใบหน้าอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มาวันนี้พูนสมัครเล็กมาแข็งแรงครับ ต่อยขวาที่ใบหน้าอีกที เตะขวาไม่โดน ลมบนนะถอยกรูดทีเดียว โดนพูนสวัสดิ์เล็กเตะขวาไปคิงแล้ว หมดยกครับ
เจ้ามวยไทยคู่นี้เป็นคู่ที่3ครับภาพที่ท่านชมเป็นภาพช้าของยกที่2ระหว่างลมบนปอสัมมานชัย123ปอนด์ซ้ายมือนะครับเจอหมัดสวิงซ้ายเข้าไปพูนสวัสดิ์เล็กบ้านฉัตรมณีสาย4เป็นผู้ต่อยครับ ขอเชิญเปรียบมวยวัดแสมขาวตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับอาทิตย์ที่30มกราคมเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกามวยทุกคู่มีเดิมพันมาจำ 30% เริ่มงาน 27 28 29 ครับ 1-2 มีนาคมจองร้าน 30 มกราคม ขอเชิญศิษยานุศิษย์ร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์หนูสัจจวโรครับณเมรุลอยวัดบางกระดีอำเภอบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครอาทิตย์ที่ 30 มกราคม 2543 ครับ
ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็วันนี้นะครับเวลา 15:30 น.ก็จะมี พิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่ชื้นปิ่นเวหาที่เมนวัดสุขวัฒนาราม ตำบลบางละกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม กลางคืนก็มีเกรุ่งสุทธิราชกุ้งสุทธิราชครับอย่าลืม อ๋อ สู้กันสนุกครับท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ ลมบนน่ะแดง พูนสวัสดิ์เล็กน้ำเงิน ถึงแม้ว่าร่างกายจะเสียเปรียบครับแต่ว่าพูนสวัสดิ์เล็กนั้น อ้าวเตะตัด ลอยเลยครับพูนสวัสดิ์เล็ก ลมบนวันนี้ได้เปรียบใหญ่ครับวันนี้ใหญ่เหลือเกินมาได้ใหญ่ พูนสวัสดิ์เล็กพยายามจะตีครับ ลมบนก็ตีขวาไป ตีเข่าขวาไปอีกทีครับ เบียดในใครดีกว่ากันดูต้องดูแล้วครับ ลมบนโยนเข่าซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายที่ใบหน้า พูนสวัสดิ์เล็กก็โดนไปครับสองหมัด ตีเข่าซ้ายขวาครับ ตีเข่าซ้ายทีครับ ตีเข่าซ้ายทีครับโอ้โหเข้าครับ พูนสวัสดิ์เล็กก็ตีขวามา ลมบน ยันไปแล้วก็ทิ้งไปเลยครับแล้วก็ แหมเทครับ โยนเข่าขวาอีกทีหนึ่งเข้าครับดอกนี้ ต่อยซ้ายเตะขวาไปอีกทีฟันศอกซ้ายฟันศอกขวาที่ใบหน้าเดินเลยครับ พูนสวัสดิ์เล็กก็พยายามจะโต้ โดนหมัดซ้ายที่ใบหน้าทีหนึ่ง เหวี่ยงมา ตอนนี้ติดลมบนหรือเปล่า เตะขวาไปอีกทีครับ พูนสวัสดิ์เล็กเตะไม่โดนครับเตะขวาอีกทีครับเตะเข่าซ้ายทีหนึ่ง อ้าวลมบนไปโดนแข้งของ พูนสวัสดิ์เล็กเข้าไป หลวมๆครับ โดนหมัดขวาเตะซ้ายไม่เอาลมบนเตะไปสองแข้งครับ พูนสวัสดิ์เล็กก็โต้มาด้วยแข้งขวาครับ เตะขวาเตะซ้ายโดนลมบนตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง พูนสวัสดิ์เล็กตีมา ถีบซ้ายยันไปอีก ลมบนเตะขวาไปถีบซ้าย ต่อยซ้ายที ดูท่านผู้ชมครับหมดยกครับ
ความสนุกสนานนั้นเราคงจะเพิ่มตามจำนวนยกนะครับสายมือครับยับเข้าไปลมบนปอสันมานชัยสูงยาวกว่า ส่วนพูนสวรรค์เล็กนั้นถึงแม้จะเล็กกว่าเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่น้ำใจนั้นไม่ได้เป็นรองครับพยายามลุยทุกรูปแบบเหมือนกัน สมาคมพาวเชษบุรีนะครับโดยพลเอกสุรจุลานนท์ผู้บัญชาการทหารบก ประธานที่ปรึกษาและพลอากาศเอกเสริมยุทธบุญสิริยะนายกสมาคมจัดสร้างหลวงปู่ทวดเนื้อหยกโดยนำหยกมาจากเมืองจีนแกะด้วยมือเป็นครั้งแรกในเมืองไทยครับ รายได้นั้นสมทบสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่จังหวัดเพชรบุรีครับ บริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยทุกสาขาทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะทายผลศึก มวยยอด ศึกทศวรรษมังกรเทอร์โบครับ ก็ติดต่อขอแบบฟอร์มที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศนะครับและกรอกผลทายลงไปคือบัตรส่งไปที่ฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดครับ 1088 ถนนวิภาวดีแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับ
ครับท่านผู้ชมมาชมยกที่ 4 ครับก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพบกับคอนเสิร์ตแอดคาราบาวครับ 25 ยอดรักสลักใจและก็สิรินทานิยากร มวยบนเวทีกำลังสนุกครับท่านผู้ชมครับ พูนสวัสดิ์เล็กนี่ก็พยายามเดินครับเดินไล่บี้เลย แล้วก็ชิงจังหวะก่อนครับ เพราะว่าลมบนนั้นดูจะช้าครับ พูนสวัสดิ์เล็กนั้นชิงก่อนเลยครับ ออกแข้งออกหมัดก่อน เตะซ้ายไปทีหนึ่ง แลกเข่ากันคนละทีครับ พูนสวัสดิ์เล็กตีเข่าขวาไป กรรมการจิรศักดิ์แยกออกมาครับ วางแข้งซ้ายไปเต็มๆครับทางด้านพูนสวัสดิ์เล็ก เตะขวาไปที ลมบนนะโดนทั้งแข้งโดนทั้งหมัดแล้วครับ ไม่ได้ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์นะครับ ช้าครับ ก็เลยโดนทางด้านพูนสวัสดิ์เล็กชิงจังหวะครับออกทั้งหมัดออกทั้งแข้งไปก่อนเลย เตะซ้ายไปทีแล้ว เตะขวาอีกทีหนึ่ง เข้าไปเนี่ยไปรับ นะครับทางด้านของลมบน เจอทั้งล่างเจอทั้งบนแล้วครับ นี่เป็นยกที่ 4นะครับท่านผู้ชมครับ หมดยกครับ
ก่อนจะชมยกสุดท้ายนะครับเรามาดูซิว่าใหญ่กับเล็กนั้นใครจะเหนือกว่ากันในเชิงมวยครับลมบนใหญ่ครับพูนสวัสดิ์เล็กเล็กสมชื่อครับ ก็เรียนให้ทราบครับว่าสำหรับ ศึกยอดวันประเด็จครับ วันที่ 31 มกราคมที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่เอกของรายการเพชรน้ำเอกส.สิริวัฒน์พบกับนฤพลศักดิ์หอมศิลป์และศึกเจ้ามวยไทยเสาหน้าครับผู้นำรายการ เด่นสยามลูกพระบาทพบพงพยัคฆ์ธรรมเกษมน้องใหม่ล่าสุดครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ M16 ก็โดยภายใต้เครื่องหมาย M16 นั้นเรามีปลาซาดินในซอสมะเขือเทศนะครับมีวางจำหน่ายทั่วไปครับ แล้วก็ต้องการจะทายศึกทศมังกรทองเทอร์โบ 1900333434 ขั้นตอนนั้นโอเปอเรเตอร์จะบอกให้เบอร์เดียวทั่วทั้งประเทศไทยครับ
กับศึกเพชรมหานาคโดยเพชรน้อยมหานาค วันจันทร์ที่ 24 มกราคมที่ราชดำเนิน ก็เป็นการชุมนุมคู่มวยฟอร์มสดสูสี พร้อมยอดมวยไอแอด ชุดลูกหนุมานนะครับ ก็คู่เอกประกบไว้ดีนะฮะ บุญเลิศพอทวัชชัยกับณรงค์ยุทธ ต่อพิทักษ์กลการและก็คู่ค้ำฟ้าสุชนสิทธโอชนะศึก SKV ยิมนะครับอย่าลืม จัดโดยเพชรน้อยมหานาควันจันทร์ที่ 24 แล้วก็ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อนิน และก็งาน วันชมพู่หวานสามพรานครั้งที่ 2 เริ่มงานวันที่ 28 ถึง 30 มกราคมที่วัดปรีดาราม หรือวัดใหญ่ส้มนะครับที่คลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ก็มีมหรสพมากมายนะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืม ก็ลมบนนะวันนี้มาเนี่ย ได้เปรียบเยอะครับตัวใหญ่ นะครับแต่ว่าวันนี้ช้าครับ พูนสวัสดิ์เล็กนั้นชิงจังหวะออกอาวุธได้เร็วกว่า แล้วก็ วันนี้ชกด้วย ความสุขุม นิ่ง ออกอาวุธแต่ละดอกนั้นเข้าเนื้อๆครับ หัวจิตหัวใจ 100% เดี๋ยวคงต้องดูกันนะครับว่าการชกที่ผ่านมาสายตากรรมการจะเป็นอย่างไร แต่สายตาเซียนน่ะรู้แล้วครับ ส่วนสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมครับ ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ 29 มกราคม คู่เอกนั้น ฤทธิเดชลูกถ้ำเสือ กับแซมสันพอวัฒนา นะครับก็นอกจากนั้นยังมีเด่นสยามลูกพระบาทกับ พงพยัคฆ์ ธรรมเกษม และนอกจากนั้นก็มีหงทองณเมืองเก่า กับพิชิตศึกลูกเจ้าแม่ลันตี ออดน้อยเกียรติบุญเกิดกับรมรันสิทธิ์คุณเริ่ม อย่าลืมนะครับศึกเจ้ามวยไทย วันเสาร์ที่ 29 มกราคมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดทางไทยทีวีสีช่อง 3 ก็ เดี๋ยวคงได้ทราบครับใครจะได้รับการชูมือ พูนสวัสดิ์เล็กก็ไป ขอเข้ามาลาโทษ ลมบนนั้นสารภาพลงไปเลยครับท่านผู้ชมครับลมบนนั้น ลอดเชือกลงไปเลยครับแล้วก็กรรมการก็ ยกมือให้พูนสวัสดิ์เล็ก บ้านฉัตรมณีสาย 4เป็นฝ่ายชนะคะแนนลมบนปอสำราญชัยเมื่อชกกันครบ 5 ยกแล้วเดี๋ยวชมคู่สำคัญครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG